อก็จะขึ้นไปะต้านหมักน้ำมีอะไรพี่น้องเด้ๆบ่นๆหน่วยตตุหน่วยหมักน้ำเอาตู้นี้ก่อนเนาะเออเอาลงมาเองเด้อชาวดดยับลงมาเลยเองเด้อโอเคยอยู่กันเิ่นเบิ่งแน่นี่ยหมักน้ำหมู่นนะมบ้านก็ตัดมื้อนี้ก็ตดัตดจ,จัดทุกวัน,น,นเลยเห็นบ่วเนี้ยจุนขึ้นหมักน้ำเด้อนี่เด้ออยู่สหรัฐอเมริกาอินเดียนาเห็นบ่เห็นเห็นแล้วเอาลูกไปไว้ก่อนแต่เจ้าขอมาเห็นี่เด้อ รายการชิพยานาคิโตหายอยู่ดอกเด้อขึ้นเด้อไปเอาโลกไปไหวก่อนเอามืงน้ำลุ่มก่อนมันมันคอยสีเบาไว้เจ้าเบาใจกับตาในกับป่าสีเนาะขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นชุกชุกโดดขึ้นชุดชุดซุดคนพี่น้องชุดซุดเออตัดตรงมามันีกขาดเดพี่น้อง เดะมู้วานนี่ก็ตัดได้พี่น้องตัดให้พี่น้องอยากพี่น้องนี่ละโอ้เระว้งเลพ่อเจ้าเออค่อยๆค่อยๆค่อยจะดอชใติ๊กตอกเป็นไงติ๊กเทติ๊กตอกยังไหวง่ายไมอ้เรตกติ๊กตอโอ้ใหญ่บอกพ่อแม่พี่น้องเออใหญ่แล้วปเม่อวานี่เนยแงทอนี่เนียนะมันใหญ่ละหนึ่งหนึ่งจัเจว กินครับเจ้าปูเจ้าปลาแซบพ่แม่พี่น้องแซบโอเคแล้วหาบางอีเบิ้งหน่วยใหญ่ๆนะช่องหน่วยเต็มตาเดี๋ยวพี่น้องช่องหน่วยเต็มตาช่องหน่วยได้ช่องเบื้องหน่วยได้ใหญ่เนี่ย Bên lên tầng thang này thôi sao? Bên tầng thang này được. Nhìn bờ, bờ. ไงกว่าบเบิ้งแเลยคอยบ่าเลยอดั oh, ้นก็ถ่ายก้องเ็เป็นผู้ถ่ายเจ้าเ็เป็นผู้เเนโอ้เนพมเป็ี่นน่อยเนาะคิดมันเป็นตัววัวปีนช่กระดาดูไนนี่นะเป็นตัวัวีจะได้กินนานๆแน่ยินนานสายย ก็ท่าให้กระลาบ่อให้กระดาบจ้ะ ห้อมหลอกมาฮะห้อมหอมพี่น้องหรอกมาฮะ,ห,ะหน่วยกับลหลายๆป็บนบ้มีเมมีหน่วยไใน,นขาวกระทอกแล้วพี่น้องกลบแนกล้ม,กมีกำลังถอกกลมี กินบมะอี no ่ป่อีกันคือว่าอยากอยากเขากินนะบางนึงนะอยากเขากินมะแอปเปิ้ลต่างเขาเอาบ้านละขึ้นไหนประตูแถวที่ขึ้นได้บ่ เอาขนาดยาวขึ้นการจะนัดงกับกายแล้วช่องมันกระครับพ่อสาวด,ด้วยชัดขึ้นไปเรื่องๆนี่ชัดขึด้นไปอีกพ่อสาว

ไก่หนูได้จะวะเออแม่์มาได้เอะไรเพ่ละคือไก่บ่ถึงน่ะไก่บ่ถึงแล่เท่าวเลยเป็นบ่ลี่งคืนกไหมพี่น้อง,งอนี่งโทนเดี๋ยวองมาเองนะพ่อสา ยังมีอยู่วันหนึ่งอันเชิงบนใบได้หลายออันใหญ่อื่นจังาเปนอกจะบอกข้าบุหักบุหรักแตกแล้วไอ้หงยากข้าวบุหรักได้คือเป็นหน่อเลยไอ้ลงมาก่อนเถอะเชิงทั้งหัวเจ้าไปหันทางนันมีอีนวลนึงอย่าเอาลงมาก่อนหน่อยนีิกินหนึ่งน้ำด้วยจุนเด้อ ขึ้นเอาเมืองน้ำนี่เคี่ยวซุปข้นขึ้นเอาเมืองน้ำนี่ทมัยเจะข้าที่สูงต้องกันหมดแล้วก็ติดต่อกันได้และยังเปอรเซนตคู่เอากันดอกยังเปอรเซนติดต่อกันได้เ่าสบายเห็นไปเบ้างอยู่บนที่บ้านใหญ่นะ Phở mai nội yên, phở mai nội yên Các bạn vừa mua đại Nó à, thường chừng tít nhọn này nó Ờ, à, ở à, nuôi nương thì bên nơi này phải hả? đấy พีดแบบไงเนี่ยน,นะใหญ่แล้วใหญ่แล้วเขาว่าเล่นหน่วยหนึ่งเนี่ยมันนี่แม่มันนี่เขาสิบอกเจ้ามันนี่ก่อนประตูมันนี่ก่อนมันนี่เอาขันใดมากลายท่านทางนี่พี่ได้เห็นเห็นบ่เห็นบ่เบ่งเห็นบ่างนะ อัน่ยอนยมาเห็นบ่นล่าแม่แนมขึน้นไปเชิงบนปอน่องนี่วอันนี้วะบ่อพุ่นป่พุ่นเออชุ่งชุ่งคุณเอาคดัยมาข,าขัางนี่นบ่เถิงบ่เถิงขงนะงังแนงบ่เถิงบ่เถิงเลยบ่เถ่าบ่เถิง บ,บ่เทิงบ่เทิงเอ้าดิ่งคืนนี้แหละพี่นอ้องเออตัวในในปุ่นเดี๋ยวมามาทางนี้บ่เทิ้งทางนั้นบ่เทิ้งคืนเอาบังหน,นักอยูพี่นอ้องมันไล่ไลายดีเลยแล้วขึ้นวันนี้เคืนอารมณ์ดีเพ่นขึ้น อากาศดีดมันเพ่มือดฝาเมือพนพี่น้องเมือดฝาเมือดพ้นนิดหน่อยอยู่ขึ้นไปขึ้นงาไหม่พ่เจ้าขึ้นเะงามงไ้าเอมเออจักแหละแจกัค่ายก็ก่เหยเมนบมันอยู่ชุงแหะนนใบใหญ่ปนไก็ลงมาน่นอนนะ ใหญ่อย,ยอยู่ตามมึงอใหญ่อยูยอย่<อ>เห็นบอกจะบูเชิงนะตัอเอาข้างในมาก,กายคางนีเอามากคางยิงไระทอะดงมาก,ก่อนกันบอลเชิงนวยใหญ่กับมีอีกหน่วย,ยหนึ่งค่อยิ่งกันนะพอดีเจากายข้ามในบนนวยใหญ่ก็ก็ขึ้นไปเลยนะ ชิ้นใหญ่ลายอยู่มันยังลายอยู่หัวหน่อยๆโทรกับปั่นกับปั่นนี่ไล่ลายให้พ่อเพิ่งึ้นเมื่อนี้นะเป็นร้านเมื่อก่อนนี่ค่อยขึ้นวันนี้เพิ่งเออนี่แหละแล้วกายใช่รำลำใหญ่มันมด้ตู้เชิงบนหน่วยใหญ่เนี่ยหน่กายเชิงบนหน่วยใหญ่หน่วเออวันนี้จะชิได้ตัวนี้นะโอเคอืม ได้อยู่มันมันเหนียวกะนี่นะมันเหนียวเออมันเหนียวมันบวแดงปอยจะได้บัมันบัวรงดอกกันแนบานหลันยังอยู่ไดมันบันั่นดอกกระเช้าเบิ้งเขาไปรทาสักหน่อยเด้อถ่ายเอาหนาข้นกัน พี่หนามาไหนเด้อพี่หน,นามาโชยในบเด้อเอเอเ็ดขัดขเ็ดขัดเอดขเอ,ข,เอข,ขึ้นงาบ้นแหละงาบนเนียวนะอันนี้นะบักพั่มซอ,องมันเดต่าขนนไปหอดนเด้อซองมันลาบอลน,นี่เด้อเออขึ้นไปอีกกรได เ็น่เอาคือบักขันมือแต่จะเชืยงกันอีกยังบะอุ้ยคอยแล้วพ่อเท้าคอยแล้วเ้ย คอยได้เคยคอยได้ตกใจบนนี่ตกใจบนจบนี่ไหลไหมาล่ะโ <c oughs> จมโจมโจมใจอึอกติเจ้าโจมเสือเจ้าดิเ้ฮ <c oughs> ะ <c oughs> บอมันอยู่ในนะยานมันแก่น่ะ เอาลงสักยังมีอยู่ได้ค่ะสาเอาลงปลงใบก่อนปงเมืใบก่อนใช่ๆนาทีล่ะเออสิบสี่กี่ยามันดนังยังบ่เนี่ยเอาหนาปก เห็นวะตุมีบ่มันอยู่สูงหไรแต่เดือยยานมันหนาหนักก็เลยเอาลงมาซะช่องช่องบางทั้งใบมันได้หลายน้ำค่ะวะตุปีปีเบิางบนนั้มันดำดำนะเช็ดใหญ่แง่บางแน่คุณไปชุดชุดเดินตีตุไปชุดชุดกันใดนะบางหญ่เดี๋ยวไปตอกมันมันฉีอันดานตกลงอวบเลย ใหญ่ดีลหน่วยนะพี่น้องยญาใหญ่เดี๋ยวช่งมาม่าคางเลยเด้อโอ้ยดำดำขอยว่าชงแมนเนื้อได้นะขอยว่ายังเห็นอยู่หน่วยหนึ่งมันดัอยู่ดำหลับไงหน่วใหญ่ฮะคือบอกเอาหน่อยไหมเอาลงมาแล้วไหมมันจะเป็นนักตัวใหญ่นะขวาโอเคเอาลงมาเชิญนะ ต้องมาก,ก่อนอยากมาอ,อยากอยู่แล้วเลย <c oughs> เอามาโชว์พี่ก่อนมันบอเป็นปีนี้เป็นโบไลายพี่น้องเป็นโบไลายปีนี้นะมาโชว์พี่นะ้งอ,นนะองมันนึงเอาโชว์โชว์ต้นมั่นอะไรเนี่ยต้นบกพร้ามอะไรนี่มันสิตายแล้วแล้วม,ม,มันบวเป็นเป็นนันขึ้ตัวขี้ขั้ขงจับมันนี่น้ยอยเนาะมันไก่เสิตายแล้วมันชุกแล้วนี่พอดีกินเด้ดนี่ Chín xin Để xịn mấy Hóm bán Sống sống bán Bán này có sống ไดแล้วบ้าเดี๋ยวมิตรเห็นบ่เอาบไปเบิ่งกันนะเอาเบิ่งเกาะนะไปช่วยเบิ่งเลยเอายับๆไปเนื้อตี้ขันใดมันนานโผลมันนอนมันชั้นโผลเถอะนับไปอีกหน่อย เ็นบนี่ขึ้ขนมักนาบุบอลขืนมักเ้าได้ดิีตัวนี้ข้นมักน้ก็ระตูน้าบบน,น่งขึ้นมักหน้าเม่นบอลนบอลี่ตัวนี้มันไม่ได้ข้นเฝ้านี่กตัวนึ้ข้นมักน้ายังไงประตูเนาะ มันลายอยู่นะว่าเจ้าอย่างประเวณ์ค่ะได้ดีอืมตัดอ่ะเรือดบอกความระตาขึ้นไปเนาะตัดจากกระตาแล้วก็จะหิวมากวันเดียวเป็นปะคนคืนยืดเทิงค่ะที่โบเห็นไหนเห็นหนวดดอกพี่น้องเอ้ยบังกบไหมเยอะแต่กระบอกเป็นยังน้อพี่น้องเนาะ เมืองบักนนามันลาดีเลยพี no, ่น้องลาดีลาบิเป็นเจ้าสามในเน้อปูมีเป็นสามในสามในปูกนเลเป็นเ้าสามสิตัวนะเนาะตูเนาะเอาลงมากอนะุเอาหน่วยนึงลงมากรใช้จับอบันไงะใหไง ช้าใหญ่ยังไง่ะเดี๋ยวฉีเอาหูเปนโชวอีดไม่ชุนไม่กินน่มง้านมกเด้อเด้อเออเออหนึ่งมุ่งน้าเนี่ยวโเธอหนึงี่หน่วยหาหน่วย้พี่น้องเป็นเป้าอีกวะเอาจไจำได้ เอก็บวัฒนายไปได้ก็บวัฒนาเอาขออัฒนายช่อ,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 องช่องเบื้องบนนั่นที่ตั้มใหญ่ลำไม้ใหญ่ตัวนี้นะโบเห็นหนึ่หน่อยหนึ่งหนึ่งจ้ะช่องคืองไปดูหนวยเล่นได้เหรอมันอบอทัทนายดี <c ười> มันใหญ่จังเอามันขึ้นสบายอยู่ตัวนี้นะตัวมันอยู่ในลำนนันที่โบเห็นนะแต่ลำใหญ่ๆนี่โบเห็นได้เลยนะอ,อ่านวะ หันวะเออกระใหญ่ไ hmm. ด้ฮะเห็นปะกระใหญ่อยู่พอเถาะตัดตรงมาเลยเด้อโอ้ยตัวไรสิวะเดได้หลอกกาบดิเนาะกับอ่อนเพื่ออันนั้นนะมันบัวัยใหญ่จต่เออบัวัยใหญ่เป็นไรอันนี้บอบอเอาบอเอานี่พวกตะข่างเจ้าเวียงนี่นะบันดำไม่ดีนะขอให้บันดำไม่นี่หน่วยหนึ่งได้มื่อวานเมื่อก่อนนะ ันจะขึ้นบัเอาซะใหญ่แล้วปะบัวเผาเอาคุณประธนใหญ่ตัดใบออกบนบนต้นเออเอาลงมาพอก่อนเอาไล่ละไรนี่น้ำหาโอ่หน่วยละมันใหญ่ปะบัวเอาบ่เอาบ่เอายังหน่อยอยู่มันเหม่อนมืออื่นผลมืออื่นมืออื่นบ่

เิ่คขัดระเบียบอ้าอันเย็นสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับมือเก่เมืองน้ำไม่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิ่งเนาะขอบมอกขอบใจเด้อที่พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบมอกขอบใจหลายๆทุกคนนั่นแหละทุกกำลังใจเนาะแต่มีเท่านี้แหละมื้อใหม่ที่ทำมองน้ำเพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์เมือนผ่าเมือนพนลมมากเล่ยนเย็นเย็นดาวเด้อเดฟี่น้องเดิมหนาวโอเคเด้อจุนเด้อบาย Bye.